สวัสดีครับ ผมนายพงศ์พิสุทธิ์ มะลิวรรณ อายุ 20 ปี เกิดวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2540 ส่วนสูง 164 เซนติเมตร น้ำหนัก 55 กิโลกรัม เป็นคนจังหวัดภูเก็ตนะครับ เกิดที่ภูเก็ต การศึกษาของผมในระดับประถมศึกษา ผมได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนวัดมงคลวราราม ซึ่งอยู่ใกล้บ้านผม หลังจากจบจากที่นั่น ผมได้ศึกษาต่อในระดับมัธยมต้นที่โรงเรียนเมืองถลาง อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ตครับ ต่อจากนั้นผมได้ตัดสินใจศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือปวช นั่นเองในสาขาไฟฟ้ากำลังครับ ซึ่งผมชอบไฟฟ้ามาก หลังจากจบปวช เสร็จ ผมได้ตัดสินใจศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือปวส นะครับ สาขาช่างอากาศยาน ก็คือชุดยูนิฟอร์มที่ผมใส่อยู่นะครับ
So what we get drunk,
เป็นรุ่นแรก
so what we smoke weed.
นะครับ
We're just having fun, we don't care who sees.
Oh, shit.
So what we go out,
Hey, let me get a lighter, please.
that's how it's supposed to be.
'Cause you know I'm high as fuck and
ครับผมวันนี้ผมก็มาอยู่ กับ ที่ Gas Turbine Engine ของเราแล้วครับ
keep that in there.
หรือที่ทุกคนรู้จักในนาม Jet Engine นะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้ได้รับการสนับสนุนมาจากกองทัพอากาศนะครับ ขอบคุณกองทัพอากาศด้วยครับ ซึ่ง Engine ตัวนี้จะเป็น Gas Turbine Engine แบบ Low Bypass นะครับ Low Bypass ก็คืออากาศจะเข้าไปในเครื่องยนต์ 80% และอีก 20% จะ bypass ไปในรอบๆเครื่องยนต์นะครับ Gas Turbine Engine จะมี Main Section หลักอยู่ 3 Section นะครับ คือ 1 Compressor Section ถัดไป 2 เป็น Combustion Section สุดท้ายเป็น Turbine Section ครับผม เริ่มแรก มอเตอร์สตาร์ท คอมเพรสเซอร์หมุน อากาศจะถูกดูดเข้าทางหน้าของเครื่องยนต์ ผ่านชุด Low Compressor และถูกอัดด้วยชุด High Compressor นะครับ หลังจากนั้นอากาศจะถูกส่งไปยัง Combustion Chamber หรือห้องเผาไหม้นะครับ เพื่อที่จะผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิงและ Igniter Plug จุดระเบิดให้เกิดการเผาไหม้ หลังจากเผาไหม้อากาศจะขยายตัวอย่างมหาศาลและมีความร้อนจะไปหมุน turbine นะครับในชุดของ turbine section และออกไปในชุด Exhaust ซึ่งทำให้มีแรงขับเคลื่อนไปข้างหน้านะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นแบบ twin shaft หรือ2 shaft 2แกนนะครับ 2 แกนนี้หมายถึงอะไรคือ Compressor High Pressure Compressor Section เนี่ยจะมีแกนเดียวกับ High Pressure Turbine นะครับ ซึ่งถ้า turbine หมุนรอบเท่าไหร่ คอมเพรสเซอร์ก็จะหมุนรอบเท่านั้น ยิ่ง turbine หมุนเร็ว หรือคอมเพรสเซอร์หมุนเร็ว มันก็จะหมุนเร็วรอบที่เท่ากัน ส่วนอีกหนึ่งแกนคือจะเป็น Low Pressure Compressor นะครับ ที่จะมีแกนติดอยู่กับ Low Pressure Turbine นะครับ ซึ่ง เช่นเดียวกันกับ อีกแกนนึงครับคือถ้าเกิดว่า Low Pressure Turbine หมุนรอบเท่าไหร่ Low Pressure Compressor ก็จะหมุนรอบเท่านั้น ยิ่ง turbine หมุนเร็ว Low Pressure Compressor ก็จะยิ่งหมุนเร็วครับ ซึ่งในเครื่องยนต์ตัวนี้ชุดนี้เขาจะเรียกว่า Booster ครับผม ส่วนอากาศที่บายพาส 20% นะครับ จะเข้าไปในช่องรอบๆนี้ วัตถุประสงค์ก็หนึ่งเป็น case cooling นะครับ คือช่วยลดอุณหภูมิภายในเครื่องยนต์ส่วนหนึ่ง และให้ thrust อีกส่วนหนึ่งครับ